สวัสดีผมได้ซื้อเจ้าเครื่องตรวจจับโลหะผมได้ประกอบแล้วนะผมมันมีชื่อว่า ตัวนี้นะผม A1 Max นะครับรุ่น A1 Max ผมจะไปทดลองดูว่าเจ้า A1 Max เนี่ยมันสามารถ ค้นหาความลึกได้เท่าไหร่นะครับผม ผมได้ ขุดหลุมแล้วผมก็ได้เอาของฝังไว้แล้วนะผม ว่าตามความลึกเท่าไหร่เท่าไหร่นะผมเดี๋ยวเรามาดูเลยนะผม นี่ครับผมก็ได้ฝังไว้ที่อันนี้5 เซน 10 เซนนะครับผม 15 เซน อันนี้ก็20 เซน25 เซนแล้วก็30 เซนผม ลึกสุด ของผมฝังไว้ลึกสุดก็คือ35 เซนผมถือว่า ในบรรดาผมฝังไว้เนี่ย ผมฝังไว้นะผมว่ามัน สามารถค้นหาได้ลึกขนาดไหนผมว่ามันจะเจอหรือไม่เจอก็ไม่รู้นะผม มันจะถึงขนาดไหนความจาก5 เซน10 เซน15 20แล้วก็25แล้วก็30 35ผมไปดูว่า เครื่องเนี้ยนี่เจ้าเครื่องเนี้ย มาหาได้ความลึกขนาดไหนผมเรามาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราจะมาทดลองกันเลยนะผม มาครับผม แล้วผม เราก็จะทำการเปิดเครื่องตรงนี้ครับเป็นตุ่มเปิดเครื่องนะครับตรงนี้ นะผมแล้วเปิดเครื่องกันนะครับผม นะผม เราจะทดลองเลยนะผมอันนี้คือ5 เซนนะ5 เซนนะ5 เซนนะ เอาก่อนครับเห็นไหมครับ เจอนะเจอนะได้นะได้นะไอ้10 เซนนะผม นี่นะ10 เซนนะดูค่าเลยครับผม เจอนะ15 เซนนะผม เจอนะ15 เซนนะผมดูนะผม อันนี้คือ20 เซนนะ ครับผมก็เจออยู่นะผม20 เซนนะผม ยังเจอครับอันนี้คือ25 เซนนะครับผม มาดูว่า25 เซนจะถึงจะเจอหรือไม่เจอนะครับผม มันจะ เจอนะผมแต่ว่าค่ามันจะน้อยอยู่แต่ว่าแทบจะไม่ถึงนะผม ก็ได้อยู่นะผมก็จะไม่เจอเลยนะมาดู30 เซนนะครับผม เจออยู่30 เซนเจอครับผมแต่ถ้าเป็น35 เซนนะผม35 เซนก็เจอผม ว่าก็เครื่องนี้น่าจะ เป็นเครื่องครับผม ครับผมสำหรับเจ้าเครื่องนี้นะผม เป็นที่รุ่น A1 Max นะผม ค้นหาความลึกได้อยู่ประมาณเพราะว่าจะแบบชัดเจนเลยนะผมแบบค้นหาแบบชัดเจนแล้วอยู่ที่แบบ20นะผม20 25คลื่นมันแรงอยู่นะผมแต่พอตกมา30 35มันคลื่นมันจะเบาๆมันจะไม่ค่อยเจอผมเจ้าเครื่องนี้ ราคาก็อยู่ที่ 1,590 กว่าบาทนะผมนั่นแหละครับผม ถือว่าคุ้มนะผมแบบตกสายหาสมบัตินะผม คนน่าซื้อหาเอาไปใช้นะผม ก็มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะผมแต่ว่าสำหรับคนงบน้อยนะผมแบบมือใหม่งบน้อยผมก็คือว่าเหมาะมากเลยนะผม เหมาะมากเลยนะผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อกำลังใจผมด้วยนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบายครับผม